โอเคในคลิปนี้ผมจะมาคุยว่าเราควรเล่นเกม Fallout ภาคไหนก่อนดี จากตอนนี้กระแสซีรีส์ของ Fallout เนี่ยกำลังมาแรงมากๆ ผมก็จะตอบสั้นๆก่อนเลยนะว่าถ้าใครไม่เคยเล่น Fallout มาก่อนเนี่ยให้เล่นภาค 4 ก่อนเลยดีที่สุด แต่ถ้าเราอยากได้คำตอบแบบยาวเนี่ยผมก็จะแนะนำ3ภาคที่เป็นภาคใหม่สุดเป็นภาคดีสุด แล้วก็ภาคที่ควรจะเล่นก่อนสำหรับ 3 ภาคที่ว่านี้ก็คือภาค New Vegas ภาค 76 แล้วก็ภาค 4 ผมจะขอพูดถึงภาคที่แนะนำน้อยที่สุดก่อนเลยก็คือภาค New Vegas อันนี้ผมแนะนำเพราะยังพอน่าสนใจอยู่แล้วก็ยังพอสนุกอยู่บ้าง ภาคนี้แม่งเริ่มตกยุคไปแล้ว มันออกมาตั้ง 14 ปีแล้วก็ว่าได้แก่กว่าคนเล่น TikTok ส่วนใหญ่ซะอีก ถ้าพูดถึงข้อดีนะ เอาจริงมีข้อดีเยอะมาก แต่จะสรุปสั้นๆว่าสาเหตุที่ภาคนี้มันดีแล้วก็มีหลายคนชอบนะก็คือเนื้อเรื่องมันดีมากๆ ดีจนแบบโอ้โหเหมือนเรากำลังอ่านนิยายดีๆ เรื่องนึงเลยทีเดียว ความรู้สึกตอนเล่นตอนที่ผมอัดคลิปนี้มาให้เราดูกัน ก็รู้สึกว่าเกมมันเริ่มเก่าแล้ว คือจะยิงช้าๆ ระบบทุกอย่างมันจะช้ามากๆ ตามอารมณ์เกมสมัยก่อนนี้ บางคนอาจจะชอบก็ได้นะ แต่ว่าคนทั่วไปนี่ผมคิดว่าไม่เหมาะและไม่ค่อยดี แต่ยังไงมันก็เป็น Fallout ภาคแรกที่ผมเคยเล่น แล้วก็ผมเล่นไปประมาณเกือบ 70 ชั่วโมงได้ ก็ถือว่ายังพอสนุกอยู่ แต่แม่งก็เก่าแล้วอะสำหรับเกม Fallout ภาคต่อมาที่ผมจะแนะนำก็คือภาค 76 ก็จะเป็นภาคที่ผมเล่นบ่อยที่สุดเลย และเป็นภาคเดียวที่เป็นเกมแนวออนไลน์ MMO RPG เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็เป็นภาคที่ใหม่ที่สุดในตอนนี้แล้ว แต่สาเหตุที่ผมแนะนำเป็นอันดับ 2 เนี่ยก็เพราะว่าแม่งเล่นยากมากๆ มีความซับซ้อนที่เยอะ แล้วก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าถ้าใครชอบก็โคตรชอบ แต่ถ้าใครเกลียดเนี่ยก็แทบอยากจะไม่แตะมันอีกเลย ถ้าให้พูดถึงเกมโดยภาพรวมมันเหมือนกับออกแบบมาให้สำหรับคนที่เคยเล่นภาคอื่นมาก่อนแล้ว อาจจะเพิ่งเคยเล่นภาค 4 มา ผมก็แนะนำให้มาเล่นภาค 76 นี้ต่อนี่แหละ มันเป็นเกมออนไลน์นะ แต่เราสามารถไปโซโล่ไปเล่น quest อะไรแบบนี้คนเดียว อย่างผมก็เป็นคนหนึ่งที่โซโล่มาโดยตลอดเล่นมา 400 กว่าชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมออนไลน์เนี่ย ก็จะเกลียดทันที ตัวอย่างเช่น quest ที่เราจะได้ปืนดีๆ หรือว่าได้ของดีๆเนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีผู้เล่นอื่นมาร่วมด้วย ไม่งั้นมันจะเริ่มเล่นไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราเล่นในเซิร์ฟที่มีคนน้อย หรือว่าเราไม่ชอบเล่นกับคนอื่นเนี่ย เราก็จะทำ quest พวกนี้ไม่ได้ และสำหรับบางคนที่เคยได้ยินข่าวภาค 76 มาก่อนในตอนที่มันเปิดตัวก็คือเกมแม่งห่วยแตกมากแทบไม่มีใครเล่นเลย แล้วก็แบบเหมือนเกมยังไม่เสร็จอ่ะ อันนั้นมันข่าวเก่าแล้วนะ ณ ปัจจุบันเนี่ยพวกทีมงานเขาอัปเดต แล้วก็แก้ไขบั๊กแล้วก็ทำให้เกมนี้แม่งสนุกสุดๆเลยจนรีวิวใน Steam เนี่ยมันเป็นรีวิวที่ดีมากๆ เพราะว่าเกมมันดีจริงๆนะตอนนี้ เพราะงั้นใครที่สนใจอยากลองเล่นเกมในจักรวาล Fallout ดูเกมภาค 76 นี่เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่เลยสักนิด แต่ถึงอย่างนั้นภาคที่ดีที่สุด หรือว่าตัวเลือกอันดับหนึ่งที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยนั่นก็คือภาค 4 นั่นเอง เพราะว่าเหตุผลหลายๆอย่าง เหตุผลอย่างแรกเนี่ยก็คือ ผมคิดว่าเป็นภาคที่เน้นเล่นง่ายที่สุด เข้าใจง่ายที่สุด แล้วก็เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นที่สุดและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือความรู้สึกตอนเล่นเนี่ยมันจะทันสมัยกว่ามากๆเลย ทั้งกราฟิกที่แบบยังดูไม่เก่าเลยสักนิด แล้วก็ gameplay ที่มันออกแบบมาให้ดูทันสมัย แล้วก็แบบเล่นแล้วลื่นไหล แล้วก็มีข่าวออกมาไม่กี่วันก่อนว่าเขาจะมีอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ให้แบบฟรีๆ เหมือนทีมงานเขาจงใจอยากให้คนที่เพิ่งดูซีรีส์มาเนี่ยก็มาเล่นภาคนี้เป็นภาคแรกนั่นเอง และด้วยความที่เป็น Fallout ภาคใหม่ล่าสุดพอๆกับภาค 76 เนี่ย มันก็จะมีระบบหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือระบบสร้างหมู่บ้าน ก็เราสามารถเก็บชิ้นส่วนมา craft ของ craft ปืน แล้วก็เอามาปลูกผักมาสร้างบ้านแบบโคตรสนุกเลยแบบสามารถหา NPC มาอยู่ในหมู่บ้านเราได้ แบบเปลี่ยนเสื้อผ้า NPC ได้ เน้นย้ำว่าจะมีเฉพาะภาค 4 แล้วก็ภาค 76 เท่านั้นนะ ระบบนี้ก็อยากจะเสริมให้นิดนึงภาค 4 กับภาค New Vegas เนี่ยมันสามารถลง mod ได้แบบถ้าใครสนใจลง mod ภาษาไทย หรือว่าลง mod ภาพสวยอะไรก็แล้วแต่เราเลย อันนี้ผมก็แนะนำให้ลอง Google ดู ส่วนข้อเสียที่เกม Fallout ทุกภาคเนี่ยมันมีเหมือนกันหมดเลยเนี่ยก็คือถ้าเราเล่นช่วงแรกๆ แม่งจะงงชิบหาย เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องทำอะไร ผมก็แนะนำให้เราแบบมี Google เป็นเพื่อน ต้องเปิด Google อยู่ตลอดเวลาเวลาเล่น อย่างเช่นระบบ skill Special มันคืออะไรวะ แล้วก็ระบบ Fast มันเล่นยังไงวะเนี่ยทำไมต้องแบบคลิกคลิกให้มันยิง งงมากๆ ถ้าเราเล่นตอนแรก แต่ยังไงถ้าเกิดว่าเราผ่านช่วงแรกมาได้แล้ว โอ้ เราก็จะเห็นเลยว่าทำไมคนชอบเกมนี้กันเยอะ เพราะว่า map มันสวยมาก ปืนยิงโคตรสนุกเลยมีหลายปืนให้เราใช้ มีศัตรูหลากหลายตั้งแต่คนธรรมดาจนถึงสัตว์ประหลาดและไม่รู้ตัวโคตรใหญ่เลย เกม Fallout ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตามอ่ะ มันเป็น Open World ที่สนุกมากๆ แล้วก็ไม่มีเกมไหนทำเหมือนเกมนี้ถ้าเกิดเป็นไปได้นะ ผมก็อยากจะให้เราลองเล่นแบบทุกภาคเลยที่เอ่ยมา เพราะว่ามันต่างกันสุดๆ สมมติว่าเราเล่น New Vegas แล้วรู้สึกไม่ชอบเนี่ย ก็ลองไปเล่นภาค 4 ดู เพราะว่าเราอาจจะชอบก็ได้ สาเหตุหลักที่ผมทำคลิปนี้เนี่ย ก็เพราะว่าอยากให้คนไทยหรือว่าคนที่ฟังภาษาไทยออกเนี่ยมาลองเล่นเกม Fallout ดูถ้าเกิดว่าเราไม่เคยลองมาก่อนนะแล้วไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวไปก่อน ไปละ บ๊ายบาย